ได้มาแล้วกับงานอาร์ตทอยสัญชาติไทย 2 ผลงานล่าสุดจากค่าย
2
Holy and Me แกะกล่องทั้งทีก็ต้องจัดไปเลย
แกะ
2 เริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนครับ กับ Baby Boy Season 2 Blue Boy ผลงานชิ้นล่าสุดในปี 2025 ของพี่แม็ก บอกเลยว่าตัวนี้แพ็กเกจกล่องเนี่ยสวยมาก กลับมารอบนี้ character ของ Baby Boy ก็จะมาในลุคที่ดูโตขึ้น เป็นรุ่นแรกที่มีการปรับเปลี่ยนส่วนหัวแล้วก็รองเท้าให้มีงานที่ดูโดดเด่นมากกว่าเดิม detail และรายละเอียดต่างๆ ก็ยังคงทำออกมาได้ดี ตามแบบสไตล์ของค่าย Holy and Me บอกเลยว่าตัวนี้สวยมากที่แขนขยับได้ด้วยนะ มารู้จักกับอีกหนึ่งผลงานจากน้องเธอ Lil MooSes อาร์ตทอยที่มาใน character เด็กหนุ่ม มาในแนว street street ใส่เสื้อทีมฟุตบอลคู่ใจ ใส่รองเท้าผ้าใบมากับกางเกงขายาวสีดำแขนและส่วนหัวสามารถขยับได้ ใครที่ชอบเก็บแนว character เด็กหนุ่มผู้ชายตัวนี้ไม่อยากให้พลาด
ตัวนี้พี่เชื่อว่าใครที่เป็นแฟนอินเตอร์มิลานน่าจะชอบนะครับ เพราะว่าเป็น character เด็กผู้ชายที่มาในเสื้อของทีมอินเตอร์มิลานนะครับ จะมีความ street street นิดนึง แล้วก็สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือบนหัวของน้องเนี่ยเขาจะมีชฎาสีทองด้วยนะ ว่าใครที่เป็นแฟนอินเตอร์มิลานเนี่ยน่าจะชื่นชอบแน่นอนตัวนี้นะครับ ลุคต้องบอกเลยว่าเท่มาก แล้วก็งานจริงๆเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นมากเลยนะครับ เพราะว่างานเนี่ยสวยมากเลยนะครับ
และนี่คือ 2 ผลงานล่าสุดจาก Holy and Me ครับว่า
ตัว
Baby Boy ตอนนี้ก็เริ่มเปิด Pre-order แล้วเต็ดเพียงแค่
Limited
120 ตัวเท่านั้น หากดูแล้วชอบก็ไปตามเก็บกันได้ ตามที่แท็กไว้เลย